Z T V.
งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม กำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ปีนี้จะมีอะไรพิเศษบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
นับถอยหลังกับมหกรรมงานแสดงรถยนต์ของไทยมาตรฐานระดับโลกกับงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่จัดขึ้นโดยบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ความยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดก้าวด้วยกันไปด้วยใจไปได้ไกล เพื่อสื่อถึงประสบการณ์สร้างการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาสรรสร้างแรงบันดาลใจในการเปิดประตูบานใหม่ๆ เพื่อการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เปรียบเสมือนเทคโนโลยีแห่งโลกยานยนต์ที่ไม่เคยมีวันหลับไหล ผลิตผลแนวความคิดที่ทันยุคสมัยและความแปลกใหม่ให้กับโลกใบนี้ค่ะบนพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร เนรมิตเพื่อรองรับการจัดแสดงยนตรกรรมครบครัน โดยมีค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานมากกว่า สามสิบเจ็ด แบรนด์ พร้อมยกขบวนกองทัพรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า ยี่สิบ รุ่น เปิดตัวรถรุ่นใหม่ อุปกรณ์ตกแต่งรถแคมเปญสุดพิเศษ เร้าใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ พบกับโซน อี วี Smart City กับการจัดแสดงนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยตอบรับเทรนด์ของผู้ใช้รถยนต์ชาวไทยที่สนใจเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม เตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จากบริษัทรถยนต์ บริษัทรถจักรยานยนต์ และบรรดาพันธมิตรต่างๆ ที่จะช่วยทำให้การจัดงานประสบความสำเร็จ ดังเช่นทุกปี เป็นการยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย รวมทั้งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ จากการมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาทคาดว่ามีคนเข้าชมงานกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนตลอดระยะเวลา สิบสอง วันของการจัดงาน มาร่วมชมงานอย่างมั่นใจไร้กังวล โดยมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยตามข้อกำหนดของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี เพื่อตั้งจุดคัดกรองผู้เข้าชมงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง งานแสดงรถยนต์ที่มีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและแรงบันดาลใจของใครหลายๆคน ร่วมตอกย้ำการก้าวเดินทุกย่างก้าวด้วยความมั่นใจ ก้าวไปพร้อมกันเพื่อความเป็นหนึ่งเดียว บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม จัดขึ้นที่ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้ ห้ามพลาดนะคะ